เราจะมาดูดวงนะครับด้วยไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวนี้ที่คิดค้นโดยผมนิติกฤตกิติศรีวรนันท์นะครับไพ่ตัวเลขนี้ผมเรียกว่าไพ่เลขพยากรณ์หรือไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวเนาะลักษณะของไพ่นี้นะครับคุณสมบัติพิเศษคือมาจากตัวเลขทั้งหมดเป็นตัวเลขทั้งหมดซึ่งพัฒนามาจากองค์ความรู้ที่ผมใช้การสั่งสมข้อมูลเรื่องของการวิเคราะห์การทายเบอร์มือถือการพลิกชะตาชีวิตด้วยการใช้ตัวเลขจากเบอร์มือถือนะครับทีนี้วิธีการดูเนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งมาชมคลิปนี้คือเป็นการดูด้วยแบบ pickacard pickacard ก็คือว่าเราจะวางไพ่เป็นหลายๆกองทีนี้ใจของเราความรู้สึกของเราอยากเลือกสิ่งไหนเราเลือกสิ่งนั้นแล้วจะมีคำตอบที่ตรงใจเองนะครับทีนี้ที่เราจะดูนะครับกันเป็นประจำทุกเดือนที่จะดูครั้งนี้เราตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดชีวิตของข้าพเจ้าจะเป็นอย่างไรเรามาค้นหาคำตอบชีวิตพร้อมๆกันก่อนอื่นใดผมจะระลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับขอเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกพระองค์โดยเฉพาะยิ่งบรมครูแห่งศาสตร์ตัวเลขนะครับบรมครูแห่งโหราศาสตร์ก็ดีโดยจะหยิบยกพระองค์ท่านที่เป็นหลักก็คือองค์พญาพิเภกนะครับบรมครูโหราศาสตร์เอาละขอพระองค์ท่านเมตตานะครับแล้วใครที่เข้ามาชมแล้วรู้สึกว่าชอบคอนเทนต์นี้เนื้อหานี้ว้าวถูกใจถ้าอยากขอบคุณกดไลค์กดแชร์และมากกว่านั้นถ้าทำได้ผมอยากให้ระลึกถึงบุคคลที่มีพระคุณกับเราแล้วเรามองไม่เห็นก็คือทำบุญอุทิศให้กับคำว่าเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์ของเรานะครับเอาละการดูนี้จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับก็คืองานธุรกิจความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของการเงินด้วยโชคถ้ามีเอาละใครไม่คุ้นเคยก็ลองเรียนรู้พร้อมกันนะครับการเลือกไพ่แบบนี้ ผมจะเป็นตัวแทนของทุกท่านนะครับสื่อจิตสื่อใจผ่านไพ่นี้ไม่ว่าจะเลือกอย่างไรเวหรือหนทางที่เลือกจิตที่เลือกนั้นมันจะตรงเองโดยปริยายหากเป็นไปได้เนี่ยก็ระลึกไว้เลยว่าคำถามแรกที่ผมจะถามกลุ่มแรกกองแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของงานหรือธุรกิจของเราค้นหาคำตอบชีวิตของตัวท่านเองในเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดว่าจะเป็นทิศทางใดเอาละ ผมจะวางลงไปแล้วระหว่างนี้นึกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าความรู้สึกของเราคือ แบบนี้แน่เลยอย่างนั้นแน่เลยมัน ใช้ความรู้สึกเบาๆนะครับไม่จำเป็นต้องลังเลสงสัยเลือกใดเลือกอันไหนเลือกอันใดก็ให้เป็นไปตามนั้นเอาละทั้งสามกองนี้เดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดงานธุรกิจของท่านจะเป็นอย่างไรเอาละนะกองแรกนะครับ ก็เผยแบบนี้ให้เห็น สำหรับท่านที่เลือกกองแรกนะครับงานหรือธุรกิจค่อนข้างว้าวหรือว่าปังเลยก็ได้เพราะว่าพลังของการเงินและโอกาสที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคือเลขสองแปดแปดสองเนี่ยได้ปรากฏขึ้นฉะนั้นเราถามเรื่องงานหรือธุรกิจเนาะธุรกิจก็จะดีนะครับมีเงินมีโอกาสมีการติดต่อสื่อสารและมีเหมือนความโชคดีบุญบารมีเก่าที่ส่งผลทำให้มาปรากฏชัดเจนเลยว่าเราจะรุ่งเรืองดีนะครับก็แสดงความยินดีกับเจ้าของธุรกิจแต่ถ้าเป็นคนทำงานในองค์กรเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของได้เจอโปรเจกต์ใหญ่แล้วทำมันได้ดีนะครับประสานงานสำเร็จเราก็รุ่งเรืองมีผลงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจากผลงานนี้ก็เป็นได้ฉะนั้นคนที่เลือกสีแดงเนี่ยถือว่าดีในเรื่องของงานธุรกิจมากๆเลยนะครับส่วนกองถัดมานะครับสีน้ำเงินหรือผมเรียกว่ากองที่สองเนี่ยชีวิตของท่านในเรื่องของงานธุรกิจจะเป็นอย่างไรหนอเอาละ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมี สิ่งที่ไม่พึงพอใจไม่เป็นดั่งใจในช่วงก่อนการนี้แต่แปลกมากว่าพอถึงเดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดนี้กลายเป็นว่ามันเข้าที่เข้าทางออกดอกออกผลให้ความสุขแก่เราเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเราพึงพอใจในสิ่งที่เรามีชีวิตเราเจริญขึ้นมาเลยดังปรารถนาเรียกว่ามันดีขึ้นมาจากที่ผ่านมาที่ไม่ดีเนาะคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์โชคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองว่าทำธุรกิจธุรกิจก็การเงินดี connection ดีโอกาสดีๆเข้ามาสำเร็จทำได้ดีเลยนะครับถ้าอยู่ในองค์กรจะเป็นพนักงานอยู่ในภาคส่วนใดก็ตามได้รับความร่วมมือที่ดีเพื่อนร่วมงานดีลูกค้าหรือผลงานหรือการแก้ปัญหาที่ยากกลับกลายเป็นแก้ได้ง่ายแล้วเราก็เลย happy กับการทำงานนะครับใครเลือกสีเหลืองกองที่สามล่ะงานธุรกิจจะเป็นยังไงหนอ โอ้ อ่า ก็ค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายสำหรับผมนะครับเลือกทั้งสามกองอยู่ในเกณฑ์ที่ออกไปทางดีทั้งนั้นเลยกองที่สามเนี่ยเมื่อเป็นธุรกิจนะครับธุรกิจมีโอกาสที่อยู่ดีๆก็มียอดถล่มทลายแบบงานเยอะขึ้นโอกาสเยอะขึ้นลูกค้าสั่งมากขึ้นแบบไม่คาดคิดอาจจะมาจากลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วยซ้ำนะครับแบบเราคิดไม่ถึงทีนี้เราอาจจะเก็บตกหรือจัดการมันได้แค่ส่วนหนึ่งอาจจะมีบางอย่างที่มันเขาเรียกว่าเกินควบคุมมันมาเร็วไปหน่อยนะครับตั้งตัวตั้งหลักให้ดีอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีคือรายได้โอกาสเนี่ยเข้ามาแต่เป็นอะไรที่อยู่ในความสามารถของเรานะครับคือเราจัดการมันได้เพราะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราถนัดอยู่อีกมุมหนึ่งถ้าใบนี้สำหรับเป็นคนที่ทำงานในองค์กรอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันจะมีคนที่เอาแต่ใจใช้อารมณ์เนี่ยมาอยู่ร่วมในการทำงานเราเราก็ทำใจแบบเฉยๆนะครับช่างมันเราก็จะอยู่ได้อันนี้ตีความแตกต่างเลยเนาะเพราะว่าด้วยบริบทของเจ้าของธุรกิจโอกาสกับทำงานในองค์กรเนี่ยมันไม่เหมือนกันเป็นกำลังใจให้ต้องบอกว่าเลขเจ็ดเก้าเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีเทพเทวดามีครูบาอาจารย์บุญกุศลเก่าคอยหนุนอยู่มีเรื่องปวดหัวแต่คนที่สร้างปัญหาทำอะไรเราไม่ได้นะครับเอาละนี่คือทั้งหมดที่พูดถึงงานหรือธุรกิจเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดครับ
หมดแล้วหมดเลย เหลือแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้น กับหนังสือที่ควรมีไว้ครอบครองกับหนังสือ Decoder Plus ของอาจารย์นิติกิจกิติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พลังตัวเลขหนึ่งใน best seller ของร้านนายอินทุกสาขา เพิ่มเนื้อหาใหม่ให้ปังไปอีกเกี่ยวกับบทสวดมนต์บทกรวดน้ำเลขพลิกชีวิตและบวงสรวงพลิกชีวิต ความพิเศษของเลขยันต์พลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า ผ่านพิธีกรรมเสาห้าที่ทำให้ผู้ที่นำไปใช้เกิดโชคลาภสมปรารถนา เพราะโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นเกิดได้ยากมาก Decoder Plus ถอดรหัสพลังตัวเลขจะถูกเปิดเผยเพื่อสร้างแรงดึงดูดความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่ได้อ่าน แถมฟรีสำหรับท่านที่สั่งซื้อออนไลน์ทุกช่องทางจะได้ยันต์พลังตัวเลข King of Number ต้นตำรับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ไปเลย สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Decoder Shop ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งของมีจำนวนจำกัดซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อน
เรามาต่อที่หัวข้อที่สองนะครับความรักความสัมพันธ์บุคคลรอบข้างไม่ว่าจะเป็นงานหรือครอบครัวนะครับไม่ต้องจำกัดแค่เฉพาะเรื่องของคนรักหรือแฟน เอาละ ความรู้สึกของเราโน้มเอียงไปที่กองไหนก็เลือกไปด้วยด้วยใจสบายๆนะครับผมจะหยิบไพ่สามใบเป็นตัวแทนในแต่ละกอง ว่าหนทางแห่งดวงชะตาที่จะเกิดขึ้น เดือนมีนาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับพอเรารู้ที่ไม่ดีเราแก้ไขได้ที่ดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เอาละขอครูบาอาจารย์เทพเทวดาชี้แนะหนทางพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำและเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รับชม เลือกกองไพ่ทั้งหลายนี้นะครับ จะเลือกจากกองสีแดงก่อนนะครับถือเป็นกองแรก เอาละ ในกองสีแดง ความรักความสัมพันธ์ก็คงมุ่งแค่เรื่องงานคงไม่ได้มีจังหวะได้หวานแหววอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าการงานเด่นกว่าแต่อยู่ในเกณฑ์ความสุขนะครับคือเราอาจจะไม่หวานแต่เรายังรักกันดีทีนี้เราจะมองแค่เรื่องคนรักนะครับที่ทำงานก็คืองานยุ่งแค่ไหนเราก็ไม่ได้มีใครถึงขั้นบาดหมางคนในครอบครัวอาจจะไม่มีเวลาพูดคุยกันตื่นเช้ามาออกไปกลับมาแต่ยังมีใจรักเอ็นดูซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้ถือว่าความสัมพันธ์ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ปัญหาแค่ว่าเรายุ่งแล้วไม่มีเวลาโรแมนติกเนาะส่วนกองที่สองนะครับเลือกแล้วความสัมพันธ์ในเดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์โอ้มีขึ้นมีลงครับคือช่วงก่อนนี้อาจจะมีเรื่องคาใจแคลงใจไม่ได้ไม่ได้กล่าวไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงเวลาหนึ่งก็บางเรื่องก็แก้ได้บางเรื่องก็แก้ไม่ได้บางเรื่องก็ต้องปล่อยเลยตามเลยเช่นสมมุติว่าผมนึกนะคุณพ่อคุณแม่คนที่โตกว่าเราเราสอนเขาไม่ได้เราเตือนเขายากเราก็ต้องทำใจแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราพอทำได้ก็ทำไปเลยเพราะว่ามันยังมีโอกาสที่ทำในส่วนที่เราปรับได้ไม่ถึงกับเป็นความสัมพันธ์ที่แย่แต่ค่อนข้างจะจัดการได้เฉพาะในส่วนเล็กๆส่วนใหญ่ๆให้เรามีความสุขแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยในด้านความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทีนี้ถ้าเป็นที่ทำงานก็จะมีคนที่ไม่ชอบแต่เราก็อยู่ลอยตัวได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าเป็นความรักฉันแฟนเนี่ยอันนี้อาจจะมี มีลำบากนิดนึงเพราะว่าจังหวะชีวิตที่จะคุยกันรู้เรื่องเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องปรับแก้ไขและทำใจนะครับเอาละกองที่สามสีเหลืองเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะเป็นไงหนอ โอเคมีความสุขดีนะครับงานก็รุ่งรักก็ดีเพราะว่าคนรอบข้างใกล้ชิดสนับสนุนหรือที่ทำงานก็ค่อนข้างมีแต่คนน่ารักลูกค้าลามไปถึงลูกค้าดีด้วยนะค่อนข้าง happy ครับกองสีเหลืองเนี่ยความสัมพันธ์คนรอบข้างไม่ว่าบ้านที่ทำงานคนรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสุข happy อ่ะนี่คือทั้งหมดของการที่เลือกนะครับว่าความรักความสัมพันธ์เดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดนั้นเป็นอย่างไรคำตอบชีวิตท่านตามนี้ครับ
เผยเคล็ดลับพุทธมนต์ปาฏิหาริย์ที่จะพลิกชีวิตผู้คนทั้งงานเงินความรักสุขภาพด้วยหนังสือสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรได้ยินของอาจารย์นิติกิจกิติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พลังตัวเลขที่จะมาสอนให้ทุกคนได้รู้ถึงสิ่งที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ทุกๆคนกลัวกันนักกลัวกันหนาว่าจะไปสอนเขาได้ยังไงแต่หนังสือเล่มนี้จะสะท้อนเรื่องราวจากประสบการณ์จริงทั้งหมดจะเปลี่ยนทัศนคติท่านในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด Decoder Shop ในราคาเพียง สองร้อยห้าสิบห้า บาท รวมค่าจัดส่งแล้ว แถมฟรีสติกเกอร์ เงินไหลมาเทมารวยมั่งคั่ง ของอาจารย์นิติกิจไปใช้เรียกโชค เรียกลาภตามความปรารถนาได้เลยครับ
มาถึงหมวดสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยก็คือเราจะมาดูว่าการเงินหรือโชคมีหรือเปล่าและเป็นยังไงเอาละเดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดท่านก็ลองเลือกเนาะสามกองนี้ใจท่านรู้สึกว่ากองไหนใช่เลือกกองนั้นครับค้นหาคำตอบชีวิตท่านด้วยตัวท่านเองด้วยการดูไพ่แบบ pickacard นะครับ เอาละผมเป็นตัวแทนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเลือกกองไหนคำตอบที่ใช่มันก็จะปรากฏเองอันนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากสำหรับการเลือกแบบ เสี่ยงทายที่เรียกว่า pickacard มีความแม่นยำตรงใจอย่างเหลือเชื่อถึงแม้ว่าเนี่ยจะเป็นการบันทึกเทป แต่พลังงานและการเชื่อมต่อนั้นมีแม่นยำตลอดเวลา เอาละ เราชอบกองไหนสีไหนเก็บไว้ในใจเนาะเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกทีละส่วนนะครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งสีแดงนี้เรื่องของการเงิน โชคมีหรือเปล่า การเงินเป็นอย่างไร อ่ะเรื่องโชคเนี่ยคงคงไม่มีมันดูจืดจางนะครับแต่ที่น่าสนใจมากๆคือมีการเงินที่ดีแต่ว่าเรามีการใช้จ่ายที่ออกแนวว้าวุ่นไปหลายทางพอสมควรแต่การเงินเราดีนะแต่ตัวใช้จ่ายที่ว้าวุ่นหลายทางมันเป็นพลังแบบนี้คือเลขห้าแปดแปดห้าเวลาเจอตัวเลขนี้ในเบอร์มือถือมันคือการที่ต้องแก้ปัญหาหรือไปได้หลายทางฉะนั้นรอยรั่วที่ออกไปเนี่ยมันค่อนข้างเยอะไปนิดหนึ่งก็ให้พึงระวังนะครับเซฟประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะอย่าใจร้อนแต่ถือว่ามีเงินเข้ามาดีข้อที่สองใครเลือกบ้างนะครับสีน้ำเงินแทนแทน การเงินมีเลขการเงินดีแต่มีเลขที่เป็นอุปสรรคฉะนั้นถือว่าการเงินกลางๆนะครับเราอยู่ได้เรื่อยๆไม่มีอะไรหวือหวาคำถามคือการเงินอ่ะเรื่อยๆไม่หวือหวาแล้วมีโชคไหมไม่มีเพราะว่าตัวเลขที่ support เรื่องของโชคลาภความฟลุกความเฮงตรงกองกลางไม่มีนะครับเราก็ทำด้านอื่นไปเนาะกองสุดท้ายครับการเงินหรือโชคมีหรือไม่ ท่านที่เลือกกองนี้เดือนมีนาการเงินเป็นไงเออการเงินถือว่าถือว่าดีนะครับเพราะผมมองว่าตัวเลขที่เป็นหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยให้ผลดีนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยให้ผลดีเรื่องของการจัดสรรการเก็บการวางแผนการเงินแล้วก็เป็นไปตามแผนเพราะว่านี่เป็นเลขเป็นเลขงบประมาณหนึ่งแล้วตัวที่ให้ผลกระแสเงินค่อนข้างค่อนข้างแรงคือเลขแปดมา support ถือว่ากองที่สามเนี่ยการเงินดีแต่มีนิดนึงวางแผนดีแต่ว่าเลขแปดก็บางทีก็มีบุ๊บบุ๊บนะอยากซื้อของแพงอะสะใจดีนะครับแต่ถือว่ากองสุดท้ายเนี่ยการจัดสรรเงินโอกาสทางการเงินถือว่าดีรอยรั่วไม่ได้ไม่ได้น่าห่วงเอาละทั้งหมดนี้คือดวงการเงินหรือโชคถ้ามีของท่านที่เลือกระบบไพ่ pickacard ตรงนี้นะครับไพ่ตัวเลขเดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดครับผม ก่อนจะจบคลิปนะครับผมคิดว่าจะให้กำลังใจอวยพรบางอย่างโดยใช้สื่อผ่านไพ่ตัวเลขนี้เพราะว่าไพ่จะบอกอะไรที่พิเศษนะครับผมจะเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งพลังที่ดีให้กับผู้คนในสังคม แล้วก็ตอกย้ำ โอกาสทำความดีแล้วก็มีโอกาสก็คือได้สื่อสารทำดีไปร่วมกันด้วยไพ่สามใบนี้จะเป็นคำอวยพรคำแนะนำที่ดีนะครับ โอเคอย่างนี้นะครับจะบอกว่าทำบุญเยอะๆก็เป็นเรื่องดีแต่แยกให้ได้ระหว่างความใจอ่อนความใจบุญและภัยมาสู่ตนฉะนั้นทำอะไรอย่าประมาทนะครับแล้วก็บุญกุศลอย่าทิ้งมีเวลามีโอกาสมีเวลาช่วยเผยแพร่คำสอนดีๆหรือช่วยเหลือคนให้คำแนะนำอยู่เสมอแล้วเราจะเป็นที่รักทำดีย่อมได้ดีแน่นอนอันนี้ไพ่มาตอกย้ำส่วนใครที่คิดว่าตรงใจบางอย่างก็ให้ระวังอย่างที่บอกว่าใจดีเกินไปทำบุญทำไปนะครับแล้วก็เน้นไปทางที่เป็นเขาเรียกว่าสิ่งนี้เรียกว่าธรรมทานให้คำสอนให้กำลังใจไม่ต้องใช้เงินก็ได้บางทีเราแชร์โพสต์แชร์ลิงก์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับสนับสนุนในฝ่ายกุศลก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอาละเท่านี้แหละนะครับขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้มีความสุขความสมหวังความเจริญในทุกๆทางที่เป็นกุศลนะครับขอให้มีความสุขทั้งตัวเองและคนรอบข้างและอย่าลืมถ้าอยากขอบคุณ thank you กลับมากดไลค์กดแชร์ไม่พอทำบุญอุทิศให้คำว่าเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครบอกว่าอยากทำบุญโดยที่ไม่ใช้เงินผมแนะนำพุทธมนต์ปาฏิหาริย์สวดมนต์พลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรนะครับยินดีมากๆครับที่ได้พบกันในคลิปนี้โชคดีนะครับสวัสดีครับ